กินข้าวนำกันจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้วันที่ 2 วันหวยออกเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ยายกานผัดคะน้า ผัดคะน้าใส่หมู คั่วกุ้ง คั่วกุ้งแล้วก็ผัดคะน้าใส่หมู แล้วก็มีอันข้าวพร้อม <laughs> ยายกานก็เบิ่งเอาเด้อจ้า เพื่อนๆ จ้า เบิ่งเอาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวจ้า คั่วกุ้ง ตอนนี้ก็สิ 8 โมงแล้วล่ะ พนักงานเขาเจ้าก็หยุดชดเชยเนาะ มื้อนี้เงียบเหงา ยายกานเฮ็ดกับข้าวกินสองมื้อแล้ว แม่ค้าเขาเจ้าปิดร้านสองมื้อแล้ว มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า เพื่อนๆ จ้า แมงวันหลายวันช่วงนี้ เดี๋ยวให้มันได้ถ่ายจัก 2 นาทีแหน่ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ มีกับแกล้มพร้อมนี่ มีผักพร้อม <laughs> เฮงๆ ไปนำกันจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ มื้อนี้เฮงๆ เด้อ ทุกคน ทุกๆ คนเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ